ฝนน่ะ ปวดหัวชิบหาย ไหนๆก็ปวดหัวแล้วกูขอพูดทีเดียวเลยแล้วกัน ประสาทจะแดก อย่างมาเนี่ยมึงมาเนี่ยเลยมาเนี่ยมึงมาเนี่ย มีลูกค้าโทรเข้ามาไหมเรื่องลิ้นดิฟหลัง G10 มีไหม
มีนี่ไงอุดรโซไซตี้นี่ไง
โทรมาหาใคร
โทรเข้าเครื่องนี้
แล้วไงต่อ แล้วมึงตอบเข้าไปว่าไง
ก็ของยังไม่เข้าก็เดี๋ยวเข้าแล้วแจ้งไปก็เพิ่งคุยคุณบัวเมื่อกี้เนี่ย
คุณโอ๊ตอาจจะไม่รู้ไงเพราะโบมีนัดส่งเขาพรุ่งนี้
ตอน คุย แต่ว่าคุยหลังจากที่เขาคุยกับไอ้นี่ไปแล้วนะ
เขาโทรหาคุณโอ๊ตก่อนที่จะพิมพ์มานี้นะ
ใช่
ใช่ใช่ก็คือเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยโทรมาตามของที่ร้าน
ก็
แล้วที่ร้านบอกไม่มีต้องสั่งผลิตถูกไหม แล้วเขาก็บอกว่าของเป็นของร้าน โซไซตี้อะไรเนี่ยที่อุดรใช่ไหมอุบล
อุดร
แล้วไงต่อ
ไม่แล้วไงก็
แล้วมึงตอบไปว่าไง
ลูกค้า
คนที่โทรมาคือร้านหรือลูกค้า
ร้าน
ลูกค้า ลูกค้า
ไม่รู้อะก็เขาบอกร้าน
อ้าวแล้วของเนี่ยเขาสั่งไว้แล้วแล้วมึงไปตอบว่า
เขาบอกวันนั้นเขาคุย
ไม่มี
แต่เบอร์เขาเบอร์อะไรคนที่โทรเข้ามา
แล้วคืออะไรมึงไม่รู้แล้วมึงตอบไปทำไมอ่ะมึงไม่ถามก่อนตอบอ่ะ
อะไรเบอร์เขาเบอร์อะไร
คือของเนี่ยนะเขาสั่งดิฟหลังเรามาเนี่ยเป็นร้านต่างจังหวัดเนี่ยนะลูกค้าไปสั่งที่ร้านอะไรก็ไม่รู้กูจำชื่อไม่ได้ชื่อร้านเลยนะโซไซตี้อะไรสักอย่างเนี่ยนะ ถูกไหมแล้วก็ของเนี่ยมันก็ late มาเรื่อยๆ
จำเบอร์ไม่ได้เลย
ถูกป่ะ มึงฟังดิ
ฟังอยู่ครับ
เออ แล้วก็เพิ่งจะคุยกับเขาไปเมื่อหลายวันก่อนว่าโอเคเดี๋ยวของจะส่งให้วันเสาร์น่าจะเสร็จวันเสาร์
ครับ
แล้วก็โทรมาหามึงอ่ะมึงรู้เรื่องป่ะที่เขาคุยกันนะว่าเขาตกลงอะไรกัน
รู้ก็ผมก็บอกอยู่เลยว่าวันนั้นน่ะพี่คุยกับน้าแจ่มแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
ว่าเดี๋ยวของมาเดี๋ยวผมจะส่งให้เออ
เออ แล้วไงต่อ
ก็ไม่แล้วไงครับก็แค่นั้นแล้วก็เข้าไปคุยในไลน์ต่อเขาก็บอกผมประโยคสุดท้ายว่าเออพี่ถ้าไม่ได้จริงๆยังไงเดี๋ยวผมขอคืนเงินนะ
เออ
เออผมบอกว่างั้นเอางี้ไหมครับคุยกับน้าไหม
เออ
เออเพราะน้ายืนอยู่ข้างหน้าพอดีแล้วเขาก็ตัดสายผมไปเลยแล้วเขาก็มาคุยกับน้าในไลน์ต่อ
เออ มันไม่ใช่เว้ยมันเป็นลูกค้าของร้านนั้นเว้ย
ไม่รู้อันนี้เขาบอกในประโยคนั้นเขาบอกผมเองว่าอ๋อผมคุยกับน้าแจ่มไปแล้วครับ
เออ
ผมก็เข้าใจว่าวันนั้นที่ผมเพราะผมเป็นคนเดินโทรศัพท์มาให้น้าผมก็อยู่ตรงเนี้ยเออ
อ่ะ เอาอย่างไงแล้วสรุปใครเป็นไหนดูมีเบอร์ที่โทรเข้ามาไหม เป็นเบอร์ร้านหรือเบอร์เจ้าของรถกันแน่
ผมจำไม่ได้แล้วว่าเบอร์อะไรแต่เบอร์ต่อจากเนี้ย
เบอร์ร้านเนี่ยลงท้ายด้วย4555ถ้าไม่มีในนั้นก็คือลูกค้า
เนี่ยเขียนมันเป็นเบอร์เนี้ย
ก็ 4555ใช่ปะล่ะ
98 49 455 ไม่มี
4555 มีไหมล่ะ
มีไหมล่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีก็แสดงว่าลูกค้าโทรมาเอง เพราะอันนี้เป็นเบอร์อู่
อันนั้นไม่ทราบ เพราะเขาบอกว่าเขาคุยกันนานแล้วผมก็เข้าใจว่าเป็นเบอร์นั้นเขาบอกว่าร้านเป็นคนสั่ง
เขาบอกเขาคุยกับกูแล้ว
ใช่ถูกต้องก็มีเคสเดียวเพราะนั้นผมก็อยู่
อ่ะ อย่างนี้โทรไปเบอร์ดิโทรไปเบอร์ร้านนั้นดิ
อ๋อคุณโอ๊ต091 เอาเบอร์ร้านโทรไป
นั่นน่าจะเป็นเบอร์นี้ต้องต่อ
0574555
091457
0910574555
ปวดหัวชิบหายเลยไก่แค่
ป้า
ลิ้นหลังเย็ดแม่กำไร1,000เนี่ยปวดหัวชิบหายเลย
นะ
ไม่ว่า
ของกูยังไม่พอขายเลยเฮียปวดประสาทเย็ดแม่ เป็นเรื่องวุ่นวายวุ่นวายไปหมด ให้โบคุยเลยว่าสรุปคนที่โทรมาเนี่ยร้านหรือว่าเจ้าของรถ
ครับ
เพราะว่าเจ้าของรถไอ้คนที่โทรมาเนี่ยเขาบอกว่าคุยกับน้าแจ่มแล้ว
อ่า
ลูกน้องก็เลยเข้าใจว่าเป็นร้าน
ก็เบอร์ หรือว่าเป็นลูกค้าของลูกค้าโทรหาอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ๋อเป็นลูกค้าโทรมา
แต่ลูกค้าโทรมาเนี่ย
แล้วเขารู้
ร้านเนี่ยไม่ได้โทรมา
มึงไปอธิบายให้ฟังไปอธิบายให้ร้านนี้ฟัง
ไปแป๊บนึงนะคะ เธอจะคุยป่ะ
ไม่คุยเราไม่คุยเราคุยใน
อ๋อ
อ่าอ่า
ไลน์จบไปแล้วเราอยากรู้เนี่ยให้โอ๊ตคุยเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ว่าลูกค้าเนี่ยแม่งพูดมาว่ายังไง
ครับครับครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ อ่าตัดสายพี่
เอาไป
คือเราอยากรู้ว่าไอ้คนที่โทรมาเนี่ยเขาบอกว่าคุยกับน้าแจ่มแล้วแล้วก็ตัดสายไปเลย
ฮัลโหลครับ ครับเมื่อประมาณสัก6 โมงกว่าเนี่ยครับมีลูกค้าโทรหาผมอันนี้พี่เป็นร้านใช่ไหม พี่โทรหาผมหรือเปล่าเมื่อตอน6 โมงกว่าพี่ไม่ได้โทร
ไม่ไม่ลูกค้า
อ่ะเมื่อตอนเย็นเนี่ยครับมีลูกค้าโทรหาผมเขาบอกว่าไอ้เรื่องดิฟหลัง
ปวดประสาทมากเลยเฮีย
G10 เนี่ยครับเขาบอกว่าเขาคุยกับน้าแล้วว่าเรื่องดิฟหลัง G10 ถามว่ามีของไหมผมบอกว่าวันนั้นเนี่ยแจ้งไปแล้วครับว่ารอของถูกต้องไหมครับ อ่านั่นแหละครับเขาโทรมาผมก็แจ้งไปตามนี้
แต่เราไม่รู้ว่าเป็นของเขา
ผมไม่รู้ว่าเป็นพี่เขาบอกว่าเขาคุยกับน้าแจ่มผมก็เข้าใจว่าเป็นร้านเพราะวันนั้นร้านคือ
เขาแพ็คแล้ว เออ
ประโยคที่เขาบอกว่าคุยกับน้าแจ่มเนี่ยเขาพูดมาใช่ไหม
ร้านจะไม่อยู่ ใช่ อ่าถูกต้องแล้วลูกค้า
คือลูกค้าเนี่ยก็ใช้คำว่าคุยกับน้าแจ่มแล้ว มึงก็
อ๋ออ่ะ อ่าอ่า
ปวดหัวชิบหาย
อ่า
เหี้ยปวดประสาท
อ่าอ่า
คืองี้
เออ
ผมบอกก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
เรื่องของพวกงานคาร์บอนเนี่ย
อ่าอ่า
นะครับ
อ่า
งานคาร์บอนต่างๆเนี่ยนะ
อืม เออเออใช่
ลำพังเนี่ยนะครับถ้าเป็นงานที่มันยากหรืองานที่มันสวยกว่าที่อื่นเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
แต่คือพูดมา เราก็แพ็คแล้ว
อ่าอ่าอ่า
งานที่คุณคิดว่า งานคาร์บอนของผมเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
นะครับ มันสวยกว่าที่อื่นเนี่ยนะครับ
อ่า อ๋อ อ่า
ผมว่า มันก็ต้องรอไปตาม process งานใช่ไหม
เออเออ เออ อ่าอ่า
แล้วยิ่งอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าโอเคผมเข้าใจแล้ว
คือลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็สั่งผ่านร้านอื่นมานะครับ
เออเออเออ
สั่งผ่านร้านอื่นมา
เออ
ร้านก็ไอ้ที่รับมัดจำเขาไว้ก็โทรมาตามที่ผม
อืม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 
นะครับพอลูกค้าบี้มากๆเข้าบี้มากๆเข้าก็มีการไปบ่น
อ๋อ เออเออเข้าใจผมเข้าใจ
นะครับไปบ่น
ผมก็เข้าใจว่า พี่อะโทรมา
ว่า
ผมว่าจะพี่โทรมาเพราะเขาโทรมาแบบเร่งๆอะไรเงี้ยเอ้ย
โอ้ยสั่งของร้านนี้แม่งรอนานได้ไม่ทันใจไม่เลื่อนอะไรเงี้ย
อาทิตย์นี้ไหนบอกว่าจะส่งอะไรเงี้ยผมก็บอก อ่า คุยกับทางน้าแจ่มแล้วใช่ไหมครับวันเนี้ยรอของนะของมันรอของมันไม่เข้า
ซึ่งถ้าคุณเคย ทำพวกงานคาร์บอนที่เป็นงาน custom หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คุยกับของเข้าแล้วคุณส่งให้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่รอแล้วเดี๋ยวเขาส่งของเงินคืนเลยอะไรเงี้ยผมก็ถามว่าคุยกับน้าแจ่มไหมอะไรเงี้ยเขาก็มาตัดผมเลย
ในโลกนี้เนี่ยนะครับเรื่องปัญหาเรื่องของเวลางานคาร์บอนเนี่ย
อ๋อ
ทุกคนแม่ง
อ๋อโอเคพี่
รับสภาพ
โอเคพี่รู้เรื่อง
ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแม้กระทั่งตัวกูเองเนี่ย
เออเออเออแล้วพี่ก็บอกว่าอ๋อพี่คุยกับผมแล้ว
กูทำงานคาร์บอนเนี่ยฝนตกบ่อยๆเข้าอะไรเข้าเนี่ย
เออ
แม่งก็ late อยู่แล้วครับ แล้วยิ่งเป็นงานยากๆด้วย
ว่าพี่คุยจริงหรือเปล่า อ่า
อย่างเช่นเป็นพวก
โอเคเข้าใจแล้วโอเค
อย่างล่าสุดเนี่ยเป็น Accord G10 ผมบอกเลยนะ
อ่าโอเค
อย่างชุดแต่ง Accord G10 ผมเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่างานผมเนี่ยหนึ่งก็คือน่าจะสวย
ได้ ของพี่อะของพี่คิวส่งอ่ะพรุ่งนี้
กว่าชาวบ้านเขา
ของพี่คิวส่งพรุ่งนี้แต่วันไหนเดี๋ยวผมเช็คให้
สองก็คือว่าคุณภาพเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือ
โอเค
ค่อนข้างที่จะเหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์หรือคุณภาพ
เรื่องพี่ตามนั้นนะพี่ครับ ครับพี่ครับ
เรื่องของราคาเนี่ย
คุณโอ๊ตเลยที่มันบอกว่า
ก็โคตรถูกกว่าที่เขาขายกัน
เข้ามา
รอ
นะครับทีนี้เนี่ย
ค้ามาจากผมโอ้โหเข้ามาในซอยไม่กี่นาทีเอง
เราต้องบอกหน่อยว่า
โอนแล้ว
ไม่กี่นาทีเอง
นะครับ
คุณโอ๊ตคุณไม่เห็นมีรายการ ABO ที่รับเลยอะ
ชุด แต่ง G10 ลำพังที่ร้านเองเนี่ยยังไม่พอขายเลยนะครับ
มี
ผลิตไม่ทัน
แต่ไม่มีลูกอะไร
นะครับแล้วก็มีร้านในกรุงเทพเนี่ยที่อยากจะขายงานคาร์บอนที่เป็นของผมเพราะว่าบางร้านเนี่ยขายงานคาร์บอนของแบรนด์อื่นเนี่ย
ฮัลโหลครับ
บางทีก็ไม่ happy ลูกค้าอยากจะได้รูปทรงแบบ AHC
โอ 099
นะครับ แท้
ฟิล์มใช่ไหม
ๆยังไม่พอให้ร้านค้าที่กรุงเทพขายเลยในหลายๆร้านถ้าคุณรู้นะครับมีบางร้านร้านล้อแม็กยางก็
อ๋อ
ขายชุดแต่งของผมอยู่ก็มีผมยังผลิตให้ไม่ทันเลย
โอนเหรอ
หน้าร้านผมเองเนี่ยยังไม่มีขายเลย
นะ
นะครับก็จะทำส่งให้กับคนที่สั่งมาจากต่างจังหวัดก่อน ซึ่งบางทีเนี่ย
อ๋อมี
ไม่มี
เราไม่
คือ
สอง
ไม่เลย
มันจะรีบไปไหนวะ
ทั้งหมด
มันจะรีบไปไหน
เออ ไม่เอา
นะครับ บางทีเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกนะฮะปวดหัวมากเลย ถ้าร้านไหนนะครับที่คิดว่า
เก้า
เฮ้ยของมันขายได้คิดว่ารูปแบบทรงเนี้ยหน้าตาแบบนี้เนี่ย มันขายได้ นะครับ
ถูกปะ
แป๊บหนึ่งนะ นะครับ
เก้าเก้าอ่ะไม่ใช่เก้า ลูกพี่ครับ
ถ้าคิดว่าขายได้เนี่ยคุณสั่งเป็นจำนวนครับแล้วสต็อกไว้ ว่า
อ่ะเดี๋ยวสรุปคันเมื่อกี้ก่อน
ครับ
ร้านอ่ะเขาก็แจ้งลูกค้าว่าเออทางร้านอ่ะคุยกับน้าแจ่มแล้ว
เออ
ว่าเดี๋ยวทางร้านอ่ะน่าจะเขาก็บอกเผื่อเวลาว่าอาทิตย์หน้าส่งให้
เออก็จบไปดิ
เออลูกค้าเข้าใจว่าลูกค้าเขาก็เลยแบบโทรสวนมาที่ร้านเช็คว่าเอ้ยพูดจริงเปล่าคุยกับน้าจริงเปล่าเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยคุยกับน้าแล้ว ลูกค้าเป็นคนโทรพอหลังจากวางจากเราปุ๊บเขาก็โทรกลับไปหาร้านอีกครั้งหนึ่ง
เอา เฮ้ย
นั่นแหละครับ
คือเหมือนคนซื้อก็ไม่ไว้ใจร้าน
ใช่ก็โทร
ว่าสั่งของแล้วแจ่มจริงหรือเปล่า
ส่งจริงหรือเปล่าอ่าก็โทร
ของแม่งทำแล้วจริงหรือเปล่ากูจะได้จริงหรือเปล่าหรือว่าร้านเนี่ยตอแหลหรือเปล่า
หรือถูก ใช่ ใช่
ก็เลยโทรเข้ามาเช็คกับเรา
ใช่ว่าเอ้ยเดี๋ยวผมคุยกับน้าแจ่มแล้ว
โอ้ คืออย่าอำครับไม่งั้นงงครับลูกน้องผมหลายคนนะครับอำกันไปอำกันมานี่ผมทำงานงงเลยผมก็จะไปโมโหร้านด้วยว่าเร่งผมหลายทางจังเลย
พอ เขาโทรกลับไปบอกว่าเนี่ยทางร้านอ่ะก็บอกกันว่าจะให้คุยกับน้าแจ่มเขาก็เลยตัดสายเขาก็ไม่คุยเขาก็ไปบอกทางร้านก็ผมก็บอกไงว่าเอ้ยพี่คุยกับน้าไหมเพราะว่าพี่เป็นร้านนี่เพราะถ้าเป็นร้านอะผมจะให้คุยกับน้าน้ายืนอยู่หน้ารถพอดี
เออ อ้าว เออ เออ
เขาก็ตัดสายไปเลยอีกแป๊บนึงเขาก็ส่งไลน์เข้ามาคุณโน้ตก็เดินสวนไปเออคุณโน้ตเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งเลยนะว่าของมาแล้ว
เออ เออ
ก็สั่งงานเรียบร้อยเลย
แล้วทางร้านเนี่ยเขาเข้าใจไหม
ทางร้านก็เข้าใจบอกว่าเอาพี่ลูกค้าโทรหาผมนะโทรหาพี่อะไร
อ้าว ปวดประสาทเลยว่ะอย่างนี้ ปวดหัวมากว่าไง
ลูกพี่อีกเรื่องนะ อันนี้เลข5หรือเลข9ครับ
อะไรครับ
เลขเนี่ย
อะไรอ่ะ
65,000 เซตเทอร์โบ65หรือ69
69
65ไม่โอ๊ตไอ้เหี้ยเซตเตอร์โบรวมกล่องรวมจูน 69,000 บาท
นั่นไง
เก็บตังค์มากี่คันแล้ว
เมื่อมึงเก็บมากี่คันแล้ว
โอ้ ผมก็ยังว่าอยู่ผมนึกว่านารถพิเศษไง
ว่าอยู่แล้วมึงอะไรล่ะ รถตำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ถาม
มึงไม่ถามไง
ผิดนะครับ
มึงก็บอกมึงผิดตลอดอะโอ๊ต
ใช่ครับ
แล้วมึงก็ผิดซ้ำๆซากๆ
แต่ละ ลูกค้าโอนเพิ่มอีก40,000ถามพี่ก่อน ครับแล้วคันมินิ เท่าไหร่ครับ เอามินิไหมเนี่ย ไม่ก็ถามเขาทำอะไรบ้าง
นะครับเพราะนั้นเนี่ยอยากจะบอกแล้วกันว่า ของอะไรที่มันขายได้เราคิดว่าเป็นร้านแล้วมันขายได้นะครับ
ไม่
สต็อกไว้บ้าง ใครมีของแม่งคือขายได้เว้ยใครไม่มีของก็คือไม่ได้ขายยุคนี้ยุคมันเรียกว่ายุครวดเร็ว มีปุ๊บลูกค้าชี้ปุ๊บ ชี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลูกค้าชี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บชี้ปุ๊บขายได้เลย นะครับ ทานขนมให้อร่อยโอ้โหเฮียนี่ฮามาก เย็ดแม่ ลงกระทู้ปั๊บลูกค้าซื้อขนมมาฝากปุ๊บนี่ กูเพิ่งแชร์กระทู้ขนมไทยไปใช่ป่ะ ว่าใช้มือทำแล้วแดกไม่ได้สัตว์นี่ ลูกค้าแม่งซื้อมาให้กูเลย ฝอยทอง ไม่รู้ว่าใช้มือทำไม่ใช้ตีนทำก็ไม่รู้เนี่ย แดกเรียบร้อย ผ่าน นะครับ ไอ้พวกโลกสวยกันแหละเฮีย แหมอาหารไทยใช้มือทำแล้วกินไม่ได้ เฮียกูเห็นโรตีแม่งไปยืนเยี่ยวปั้นแมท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 ยังกินกันอร่อยเลย โอมากาเสะไอ้เหี้ยคำละพันนะครับ คำละพัน มื้อละหมื่นฝ่าแดกได้ เชฟแม่งเอามือเปล่าปั้นฟึบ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 เอาปลาบีบปิ๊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 บแคะขี้มูกปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลับมาปั้นต่อปึ๊บปึ๊บมึงจะรู้ได้ไงปั้นเสร็จปึ๊บปึ๊บปึ๊บหันไปเกาตูดหลังร้านเดินมาปั้นต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่งเหี้ย หียังเลียควยยังอมเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยไก่แค่ขนมไทยแม่งมือไม่ล้างทำเป็นแดกไม่ได้โอ้ยเหี้ยคอมเมนต์โชว์ภูมิแม่งเยอะ คือผมเห็นคอมเมนต์พวกนี้แม่งเหมือนกล่องแดงอะ โอ๊ยใช้ไม่ได้นะครับไอ้เหี้ยซีตัวละ10 บาท อะไรแบบเนี้ยแม่งไม่เคยใช้หรอกเหมือนกันพวกเหี้ยคงไม่เคยแดกหรอก
เรา
วิจารณ์ไปเรื่อย
แล้วก็ประมาณ500กว่า
เลี้ยงน้ำได้ไหม
แม่ง
ก็เลี้ยงน้ำได้ไหม
ว่าบอ
เลี้ยงครบเลย โอ้ยครับ คันนี้
อะไรอีก
ถึงได้คันมินิคิดเท่าไหร่ครับ
เสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ไหนเอาราคามาเท่าไหร่เขียนมา หาว่าไง ขึ้นห้อยถ่ายรูป
ครับ
ไปเลยราคามา
ครับ
ถูกไหม โอ้โหเฮีย แม่งงงมากเลย นะครับเพราะงั้นเราบอกนิดนึงเรื่อง อะไหล่พวกงานคาร์บอนอะไรพวกนี้ถ้าคิดว่าขายได้นะ ยังไม่รู้เลยเว้ย นะครับใช่ แล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับลูกค้าที่มาติดฟิล์มที่ร้านนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สติกเกอร์สวยๆนะ เข้ามาเอาด้วยนะครับ ลูกค้าที่ติดฟิล์มไปนะครับ เข้ามารับสติกเกอร์ด้วย นะครับสติกเกอร์สวยๆฝากด้วยนะครับใครที่ติดฟิล์มไปแล้วยังไม่ได้สติกเกอร์นะครับ จะได้เป็นการรับประกันไปในตัวด้วยนะครับฟิล์มรับประกัน10 ปีนะครับ มาเอาสติกเกอร์ด้วยฝากด้วยใครที่ติดฟิล์มที่ร้านไปฟิล์มตัวที่ผมขายรับประกัน5-10 ปีนะครับ โคตรนานนะครับโคตรนานนะครับ เข้ามารับสติกเกอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ตามสติกเกอร์ JW ดิ ถึงไหนแล้ว
แหม
เสร็จหรือยัง นะครับ ตามนั้นงานข้างหน้าก็เหลือไม่กี่คันเนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิปขายรถแจ๊สหน่อยมีแจ๊ส GK Auto เข้ามาคันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ พูดเรื่องเบนซ์ต่ออีกหน่อยนะครับ โอเคนะ แค่นี้แหละ ไปแล้ว